ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรื่องในครัวนะครับ เราจะมาทำยากิโซบะ ตัวยากิโซบะนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นตัว ซอสสำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้นี่ ง่ายครับ ไม่ต้องปรุงเองนะครับ หาซื้อได้ตามห้างต่างๆนะครับ อันนี้ก็ขวดใหญ่เลยจากแมคโครนะครับ ตามสูตร แล้วก็ส่วนผสมนะครับ อันนี้เราใช้เป็นเส้นยากิโซบะนะครับ แล้วก็มีตัวกระหล่ำปีหั่นนะครับ แล้วก็มีสาหร่ายเอาไว้โรยหน้านะครับ แล้วก็มีตัวที่เราเตรียมไว้ก็คือตัว หัวหอมนะครับ แล้วก็ แครอทนะครับ แครอทก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีกระเทียมนะครับ แล้วก็เนื้อสัตว์นะครับ เนื้อสัตว์อันนี้แล้วแต่ใช้นะครับ ผมก็ใช้เป็นเนื้อสันคอสไลด์นะครับ ใครจะใช้เป็น3ชั้นก็ได้นะครับ ก็เนื้อไก่ก็ได้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ผมมีตัวเกลือกับพริกไทยเอาไว้ครับ เอาไว้โรย นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีไข่ฟองนึงนะครับ กะว่าจะทำเป็น ตัวไข่ดาวโปะไว้ด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวไป ลองทำกันดูครับ
เดี๋ยวเริ่มต้นมานะครับ ผมก็จะ เอาเส้นมาลวกสักหน่อยนะครับ ให้มันนุ่มนะครับ มันก็จะนุ่มๆหนืดๆนะครับ ตามสไตล์ของเส้นยากิโซบะ ครับ ก็ ต้มน้ำนะครับ ให้ ได้ความร้อนพอประมาณแล้วนะครับ ก็ค่อยเอาเส้นลงไปใส่นะครับ ก็คาดว่าจะใช้การ ต้มสักประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ก็รอให้น้ำเดือดๆจะจัดเลยเนี่ย คิดว่าเส้นน่าจะ นุ่มพอดีนะครับ ตรงนี้เราก็ต้มเส้นไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมอย่างอื่นกันครับ
ครับ เริ่มต้นก็มา ทอดไข่ดาวกันก่อนเลยครับ ก็เตรียมเอาไข่ไปโปะหน้านะ ตัวยากิโซบะนะครับ ทอดไข่ก็สเต็ปเดิมครับ อุ่นกระทะให้ร้อนก่อนเลยนะครับ จะได้ทอดง่ายๆ นะครับ พอกระทะร้อนได้ที่นะครับ ก็ ผมเทน้ำมันออกก่อนแล้วกัน นะครับ เยอะไปนะครับ แล้วก็ใส่เป็น น้ำมันเย็นลงมานิดนึงครับ กระทะร้อนแล้วครับ สูตรเดิม นะครับ แล้วก็เริ่มทอดไข่กัน วันนี้เสียงก็จะอู้อี้หน่อยนะครับ ไม่สบายซะอย่างนั้น ครับ ตรงนี้ก็ ทอดไปนะครับ ในมุมว่าจะเอาไข่สุกแค่ไหนก็อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ผมก็กล้าน่าจะทอดให้มันพอดีพอดีนะครับ กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เส้นที่เราเตรียมไว้ก็ได้ที่แล้ว ผมจะเอา เส้นนะครับ ตักไปพักไว้ก่อน นะครับ โอเค
ตรงนี้ไข่ของเราก็ได้ที่แล้วครับ ก็ผมเอาไปพักเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มทำผัดยากิโซบะกันครับ ก็ ก่อนอื่นครับผมเติมน้ำมันหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากผัดตัว หมูนะครับ กับกระเทียมที่เตรียมไว้ นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ใช้ไฟเบาเลยนะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ทีนี้ ผมจะปรุงนิดนึงครับ ก็จะใช้เป็นเกลือนะครับ แล้วก็พริกไทยดำนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กับหมูที่เตรียมมานี่แหละ ครับ เพิ่มรสชาติให้มันก่อน ในเบื้องต้นนะครับ โอเค หมูได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้เข้าไปนะครับ ก็จะมีตัวแครอทนะครับ หัวหอมนะครับ เอามาผัด นะครับ แล้วก็ตัวกะหล่ำปลีนะครับ ตรงนี้ผมอยากให้ตัวผักมัน นิ่มๆหน่อยนะครับ ก็ จะใช้เวลาผัดนิดนึงครับ เพื่อให้มัน นิ่มไปกว่านี้นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงครับ ผัดไปเรื่อยๆครับนี้ ใช้เวลาครับ ก็ไม่ต้องรีบ ในส่วนนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางคนอาจจะชอบให้มันไม่ต้องนิ่มมากนะครับ ก็ ดูได้เลยตามความชอบนะครับ ของแต่ละคน นะครับ ผมก็จะให้มันนิ่มกว่านี้นิดนึงครับ ก็ผัดไป ทีนี้สังเกตครับ มันจะนิ่มแล้ว นะครับ เริ่มได้ที่ นะครับ ตรงนี้ก็ ใช้วิธีสังเกตเอานะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วผมก็จะ ใส่เส้น ยากิโซบะนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับเส้นมันก็จะ นุ่มขึ้นนะครับ นุ่มขึ้นแล้วก็ texture ก็อยากจะให้มันเหนียวๆนุ่มๆหนืดๆนะครับตามสูตร ผมใส่ซอสนะครับยากิโซบะสำเร็จรูปเลยนะครับอันนี้ ง่ายๆเลยครับผมก็ใส่ไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณเส้นกับเครื่อง ที่เราจะผัดนะครับ ก็อันนี้ก็จริงๆค่อยๆใส่แล้วค่อยๆชิมดูก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลา ไม่นานครับหลักการก็คือ ผัดให้ตัว เส้นกับเครื่องเนี่ยมันไปเคลือบกับตัว น้ำเมื่อกี้นี้นะครับ ตรงนี้ผมโรยตัว สาหร่ายไปนิดนึงนะครับ โอเคก็ผัดไปเรื่อยครับอันนี้ก็ ผมอยากให้มันแห้งนิดนึงนะครับ เพราะเมื่อกี้เราใส่น้ำเข้าไปก็ มันก็จะฉ่ำๆหน่อยครับ โอเค ได้ที่แล้วผมก็ปิดไฟแล้วตักใส่จานเลยครับ คิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ มาแล้วครับ ผัดยากิโซบะของเรา ครับทีนี้ผมก็จะเอาไข่มาโปะ นะครับท็อปปิ้งแล้วก็ โรยด้วยตัวสาหร่ายนะครับที่เตรียมเอาไว้ เรียบร้อยครับ ผัดยากิโซบะของเราครับทำไม่ยากครับโอเคครับสวัสดีครับ